เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่น เอื้อสังคมประชาทั้งสิ้น มีชีวินสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไล บ้านอาคารหนทางน้ำไฟ เรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้าน
นครหาดใหญ่ได้กำหนดเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยขึ้นในวันนี้ โดยแบ่งการปฏิบัติของศูนย์อำนวยการเป็นสามฝ่าย คือ 1 ฝ่ายเตรียมความพร้อมในการป้องกัน 2 ฝ่ายปฏิบัติการ และฝ่ายฟื้นฟูบูรณะ ซึ่งได้ดำเนินการในศูนย์ต่างๆ และมีการเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการซ้อมแผนเผชิญเหตุมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 2 จังหวัดสงขลา โครงการชลประทานจังหวัดสงขลา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มณฑลทหารบกที่ 2 นายอำเภอหาดใหญ่ สถานีตำรวจภูธรคอหงส์และหาดใหญ่ นอกจากนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้างเคียงต่างๆ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ลืมไม่ได้ในขณะนี้ก็คือภาคองค์กรประชาชน ภาคประชาสังคม มูลนิธิต่างๆ ทั้งประชาชนจิตอาสาทั่วไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอกราบเรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้กรุณากล่าวเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาอุทกภัย ประจำปีงบประมาณ 2565 ของเทศบาลนครหาดใหญ่ และกำลังสรรพวิทย์เปิดศูนย์อย่างเป็นทางการ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ผมต้องกราบขอบคุณทางทีมงานของท่านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ทุกฝ่ายนะครับ ที่ให้โอกาสผมมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ก็ด้วยความที่เราเตรียมความพร้อมกันในวันนี้ก็จะบ่งบอกถึงภารกิจที่สำคัญที่เราจะต้องร่วมกันทำให้หาดใหญ่ปลอดจากสถานการณ์อุทกภัยที่คาดว่าอาจจะเกิดขึ้นในช่วง 1 เดือนหรือ 2 เดือนข้างหน้านี้ มีผู้ใหญ่หลายท่านได้เดินทางมาในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งท่านรองนายกรัฐมนตรีหลายคณะ และก็ท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องหลายหลายท่าน ผมเองมีโอกาสได้ต้อนรับในหลายจุดนะครับ ทุกท่านก็ฝากมาหัวข้อสำคัญเลยคือทำอย่างไรอยากให้หาดใหญ่ต้องประสบอุทกภัยอย่างเช่นปี 2553 ที่ท่านได้เห็น แล้ววันนี้การแก้ปัญหาก็เดินทางมาหลายจุดตรงจุดนะครับ แต่
ศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ ก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการค่ะ โดยประธานโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ ขออนุญาตนะคะท่านผู้มีเกียรตินะคะท่านประธานบนเวที สักครู่ค่ะ
วันนี้ในทุกกลุ่มนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณ พวกเราทุกคนที่ได้ตั้งใจ แล้วก็ทุ่มเทในการ ที่จะเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยที่จะเกิดขึ้น ในเร็ววันนี้ ผมมาวันนี้ก็เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของทีมงานของท่านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ในการที่จะดูแล ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เราทราบดีว่าอุทกภัยนั้นเนี่ยนำมาถึงความ เสียหายนะครับมาถึงความสูญเสียและก็ความยากลำบากในการดำรงชีวิต ซึ่งเราเคยประสบกันมาแล้วในปี 2553 วันนี้เราเตรียมความพร้อม ในทุกๆอย่างเป็นระยะเวลาพอสมควรในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำก็ดี เรื่องของการกำหนดทิศทางน้ำขึ้นใหม่ก็ดีหรือการติดตั้งอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นในหลายจุดก็ดีนะคาดว่าไม่อยากให้เกิดขึ้น ในกรณีที่ถ้าเกิดเหตุอุทกภัย นั่นคือการสูญเสียชีวิตของพี่น้องประชาชน โดยอาจจะรู้เท่าถึงการหรือไม่รู้เท่าถึงการก็ตาม เพราะงั้นวันนี้ที่ผมอยากจะฝากก็คือ ทีมกู้ภัยก็ดีทีม ที่เกี่ยวข้องก็ดีทำอย่างไร ให้พี่น้องประชาชนได้ตระหนัก และมีส่วนร่วมในการระมัดระวังตนเองหากเกิดอุทกภัยขึ้นมาโดยฉับพลัน ความเข้าใจ ป้องกันไม่ให้เกิดการเสียชีวิต ในกรณีที่เกิดอุทกภัยขึ้นในพื้นที่ของเทศบาลนครหาดใหญ่ครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของเราทุกคนครับวันนี้ก็คงได้เวลาอันเหมาะสมผมต้องกราบขอบพระคุณทางท่านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่และทีมงานได้มีกำลังใจที่เข้มแข็งต่อไปครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสัมพันธ์เทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคาร